สวัสดีค่ะ พบกับเพชรอีกครั้งนะคะ วันนี้เพชรก็จะมาสอนนวดนะคะ ตรงช่วงบริเวณหน้าอกนะคะตรงบริเวณลำคอแล้วก็มายืดกันค่ะ ใครที่รู้สึกนะคะ ไม่ดีหายใจลำบาก หายใจติดขัด นอนไม่หลับนะคะ แล้วก็ปวดหน้าอกมากๆ ไม่ใช่เป็นโรคหัวใจนะคะ แต่ว่าเป็นกล้ามเนื้อยึดตึงค่ะ ใครสนใจไปนวดกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราเอานิ้วทั้งสี่ของเรานะคะนะคะ ตรวจสำรวจดูตรงใต้ไหปลาร้านะคะ แล้วก็ข้อต่อตรงบริเวณช่วงหน้าอกและหัวไหล่แขนนะคะ แล้วก็ค่อยเอานิ้วนวดนวดนวดดึงเข้ามาในลำตัว เราจะรู้สึกว่ามีก้อนแข็งๆนะคะ ซึ่งเป็นนะคะพังผืดนะคะ ติดอยู่ตรงช่วงบริเวณหน้าอก ทำให้เลือดนะคะ ไหลเวียนไม่สะดวกนะคะ ไปตรงบริเวณหัวใจของเรา บางท่านก็รู้สึกปวดมากๆตรงบริเวณนะคะ ใต้รักแร้ร้าวไปนะคะ ตรงบริเวณนะคะ ในส่วนของรักแร้เห็นไหมคะ เราใช้นิ้วหยิบหยิบหยิบนวดเบาๆขึ้นไปจะตึงปวดแป๊บๆเลยทีเดียวนะคะ ตรงบริเวณด้านข้างลำตัวช่วง ตรงบริเวณ เขาเรียกว่าข้างลำตัวหรือว่าตรงใต้ซี่โครงนั่นเอง ค่อยๆนวดตรงบริเวณรักแร้ด้านในนะคะ เราจะรู้สึกว่ามีก้อนแข็งๆอยู่ก็นวดคลึงเบาๆ แค่นี้ก็ปวดแล้วถ้าใครที่มีปัญหามากๆนะคะ แล้วก็นะคะ ยืดแขนไปด้านหลัง แล้วก็ใช้นิ้วนะคะ โป้งของเรานะคะ นวดกดตรงบริเวณหน้าไหล่ด้านหน้า เพราะว่าจะมีนะคะ กล้ามเนื้ออักเสบตรงบริเวณนี้ ใช้นิ้วโป้งกดคลึงคลึงจนกล้ามเนื้ออ่อนลง แล้วก็อาการปวดนั้นนะคะ หายไปเลย เสร็จแล้วก็มานวดตรงบริเวณข้อต่อหัวไหล่กับช่วงหน้าอกใต้ ไหปลาร้านั่นเองนะคะ เสร็จแล้วก็เอามือมาหยิบสำรวจตรงบริเวณ ไหปลาร้านะคะ ในใครที่ปวดนะคะ ตรงช่วงไหปลาร้า แล้วก็หยิบยาวขึ้นไป นะเป็นนะคะช่วง หลังใบหูนะคะ แล้วก็เส้นนี้คือเส้นกล้ามเนื้อตรงหลังใบหูยาวมาถึงไหปลาร้าค่อยๆหยิบเบาๆนะนิ้วโป้งกดสำรวจดูซิว่ามีก้อนแข็งๆพังผืดอยู่ไหม เสร็จแล้วกดนวดเบาๆตามน้ำหนักของผู้นวดเลยนะคะของเราเองไม่ต้องแรงแค่วางนิ้วโป้งลงไปหยิบก้อนแข็งๆแล้วก็ค่อยยืดนะคะศีรษะนะคะลงมากดจุดเบาๆนะนวดหลายๆรอบนะคะลงไปที่ไหปลาร้านะ นะสำรวจยืดช่วยด้วยแล้วนวดด้วยนะคะ นะ นวดหลายรอบนะคะใช้เวลา สิบห้าถึงสามสิบ นาทีจนโล่งสบายเลย อ่าเห็นไหมคะกดจุด กดจุดวันนี้เบาๆแค่นี้นะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวนะคะเราจะสลับกันอีกข้างหนึ่งนะคะเหมือนกันเลย เอานิ้วทั้งสี่กดคลึงคลึงตรงช่วง ข้อต่อนะหัวไหล่กับช่วงหน้าอก นวดคลึงคลึงหลายๆรอบ อ่า เหมือนกันเลยนะคะเห็นไหมนวดจนอ่อนนิ่มก้อนแข็งๆตรงช่วงบริเวณหน้าอกหายไปทันที ใช้เวลา สิบห้าถึงสามสิบ นาที ลองเช็คหายใจเข้าหายใจออกด้วยแล้วก็นำนะคะมือทั้งสองข้างมากดจุดยาวนะคะทั้งสองข้างไปถึง หน้าอกลงมาทรวงอกนะคะ ใต้ราวนมนะคะ นวดขึ้นไป ได้หมดนะคะ นวดสลับกันไปกดจุดตรงช่วงบริเวณหน้าอก ก็ไกลนะคะหายใจติดขัดนะคะแล้วก็ยกมือขึ้นอีกข้างหนึ่งแล้วก็เอานิ้วของเราค่อยๆหยิบจับนะคะตรงบริเวณในรักแร้ใต้รักแร้นะคะแล้วก็นะแขน นะคะด้านบน เอามือนะคะเกี่ยวนะคะตรงบริเวณ หลังหัวไหล่หรือว่าตรงสะบักเข้ามา นวดหยิบจับเบาๆแค่นี้ก็ปวดแป๊บๆแล้ว อ่ายกมือเห็นไหมคะยกมือขึ้น นวดคลึงคลึงนะคะใครที่ออกกำลังกายมากๆใช้แขนมากๆนะคะรับรองเลยนวดนะคะแค่ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีแบบนี้คุณจะหายปวดนะคะหายใจคล่องขึ้นแล้วก็อาการปวดหน้าอกใต้รักแร้นะคะตรงบริเวณซี่โครงจะหายทันทีละหายไปทันทีหลังจากการนวดค่ะเสร็จแล้วก็ยืดแขนมาด้านหลังนะคะนวดเหมือนๆกันเลยใช้นิ้วโป้งของเรา นะคะกดนะคลึงคลึงจนบริเวณนี้ที่แข็งๆนั้นหายไปนะคะ และอาการปวดเมื่อยทั้งหมดตรงบริเวณช่วงหน้าอกแขนใต้รักแร้ก็จะหายไปทันทีหลังจากการนวดค่ะ อ่าเสร็จแล้วก็กลับมาตรงบริเวณช่วงหน้าอกนะคะ อ่าแล้วก็ยิบนะคะตรงบริเวณไหปลาร้านะคะ เห็นไหมคะช่วงนี้ใครที่คอติดมากๆไม่สามารถหันได้นะคะก็ค่อยสะกิดสะกิดนะคะยิบเบาๆ อ่าหยิบแค่นี้แอบปล่อย นะคะใครที่มีก้อนแข็งๆแบบนี้นะก็หยิบขึ้นไปเบาๆนะใต้หลังใบหู นี่ยืดกลับมาเห็นไหมยืดนะคะแล้วก็นวดหยิบจับ อ่าขึ้นมา หลังใบหูมีก้อนแข็งๆนะคะนวดจนก้อนแข็งๆนั้นหายไปนะคะตรงบริเวณนี้อ่า อ่า ค่อยๆเอียงศีรษะให้มาแตะกับนิ้วโป้งหมายถึงการนวดกดจุดนั่นเองนะคะ ช่วยในการยืดนะคะช่วยในการนวดได้นะอ่าหลังจากนั้นกลับมา เห็นไหมคะสำรวจดูแล้วโล่งสบายเสร็จแล้วเราก็จะมาเอามือประสานกันด้านหลังเราจะมายืดเปิดนะคะตรงบริเวณหน้าอกนะคะ หลังจากการนวดเราก็ยืดช่วยนะคะรับรองว่านะคะจะโล่งทันที ค่อยๆหย่อนศีรษะไปด้านหลัง ค่อยๆวางมือประสานกันไปด้านหลังไกลๆ หายใจเข้าหายใจออก แล้วก็ยืดไปด้านหลังตรงๆ ค่อยๆหย่อนศีรษะไปด้านหลังนะคะตามองไปด้านหลังนะขยับศีรษะเราก็จะรู้สึกว่าเส้นตรงบริเวณใต้คางของเรานะคะได้ถูกยืด ช่วงหน้าอกได้เปิดขึ้นนะคะ สลับกันอีกข้างหนึ่งนะคะวางมือไปด้านหลังสี่สิบห้าองศา นะคะแล้วก็ค่อยหย่อนศีรษะลงไป หายใจเข้าหายใจออก มือนะคะประสานกันด้านหน้า แล้วก็เอานิ้วโป้งทั้งสองนะคะค่อยๆดันคางขึ้นไปด้านหลังเลย ตามองไปด้านบน โหจะตึงมากแล้วก็ปวดมากตรงบริเวณ นะคะใต้คางของเรา หายใจเข้าหายใจออกดันไปอีกนะคะ หายใจเข้าและหายใจออก ค้างไว้เสร็จแล้วนะคะ นะยืดนะคะ สามถึงห้ารอบได้แล้วเราค่อยๆนะคะ เลื่อนศีรษะไปทางซ้ายทางขวาก้มศีรษะไปตามองไปด้านบนแบบนี้ เป็นการนวดแล้วก็ยืดช่วยกันนะคะแล้วก็จะรู้สึกว่าโล่งสบาย หายใจเข้าและหายใจออก ต่อไปนะคะ วาดมือข้างใดข้างหนึ่งไปด้านหลังยกนะคะ แขนขึ้นมา ค่อยๆขยับแขนนะคะ เปิดนะคะ ข้อมือนะคะ นิ้วทั้งห้าชี้ไปด้านหลังเปิดอกหายใจเข้าและหายใจออก สลับกันอีกข้างหนึ่งเหมือนกันยกแขนขึ้นมา มือหรือนิ้วทั้งห้าวาดไปด้านหลังเปิดไหล่กว้างๆอย่าลืมหายใจเข้าหายใจออกนะคะ หายใจเข้าและหายใจออก ค่อยๆโน้มหน้าอกลงไป หายใจเข้าหายใจออกนะคะ อ่าโน้มลำตัวโน้มสะบักลงไปอย่างนี้นะคะเช็คตรงช่วงหน้าอกว่ายังมีอาการปวดแป๊บๆอยู่ไหมนะคะ หายใจเข้าและหายใจออก ต่อไปนะคะยกมือประสานกัน ค่อยๆนะคะงอพับ ศอกข้างใดข้างหนึ่งแล้วก็ยืดสลับกันไปแบบนี้ค่ะ สลับกันไปเลยหลายๆรอบเลยอันนี้เป็นการ ยืดใต้รักแร้ใต้ลำตัวมือประสานกันเอียงลำตัว แล้วก็เปิดนะคะหน้าไหล่ไปสี่สิบห้าองศาอย่าลืมหายใจเข้าและหายใจออกยืดลำตัวกลับคืนมา แล้วก็สลับกันอีกข้างหนึ่งโหหายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้าหายใจออกค้างไว้ หลายๆรอบเลยนะถ้าใครรู้สึกว่าติดขัดนะคะยกมือขึ้น มาหายใจเข้าและหายใจออกค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราเอา นะคะฝ่ามือมาวางช่วงหน้าอกแล้วเราก็ค่อยๆยืดเปิดไหล่แบบนี้เช็คว่าเราหายใจสะดวกไหมและปวดอยู่ไหมค่ะเสร็จแล้วนะคะโล่งสบายแล้วนะคะเห็นไหมคะโอ้ดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนะคะการนวดนะคะช่วงหน้าอกใครมีอาการปวดนะคะอย่าลืมนะคะนำวิธีนี้ไปใช้กันนะ สำหรับวันนี้นะคะเพชรนะคะต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะแล้วก็เราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะพบกันใหม่ค่ะขอบคุณสวัสดีค่ะบ๊ายบาย